ขยับไปที่นักร้องสาวสุดเท่อารมณ์ดีอย่างพี่โรสศิรินทิพย์นะคะ ที่ล่าสุดก็ผันตัวเป็นผู้จัดค่ะ เตรียมร่วมงานกับบริษัทเกาหลีนะคะ หาเด็กๆมาปั้นเป็นไอดอลค่ะ ล่าสุดโรสศิรินทิพย์อัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้เธอได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดร่วมงานกับค่ายที่เกาหลีค่ะ เตรียมหาเด็กๆมาปั้นเป็นไอดอลอีกด้วยค่ะ ซึ่งเธอก็เผยว่าจะเริ่มหาเด็กๆที่มีความสามารถมาเสนอให้กับบริษัท โดยภายในเดือนนี้ก็จะมีไปหาเด็กๆตามต่างจังหวัดนะคะ อาทิเชียงใหม่ อุดร หาดใหญ่ ไปฟังเสียงพี่โรสกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้จริงๆโรสเริ่มทำบริษัทกับน้องๆ ก็เลยที่เห็นในตารางงานน่ะก็จะมีงานที่เราไปเริ่ม คือตอนนี้บริษัทโรสอ่ะคือเหมือนกับ co กับเกาหลีเนาะ บริษัทคาคาวน่าจะเคยได้ยินกันบ้างคาคาวก็คือเหมือนเขาหาแบบ trainee อย่างเงี้ยเราก็เราก็จะร่วมกันออกไป scout เด็ก แล้วก็เพื่อที่จะเออมาช่วยเขาดูงาน scout ใช่ให้เป็น trainee เป็นไอดอลที่เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ จะเริ่มออกไป scout เดือนนี้ค่ะคาคาวจะมาวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เดือนนี้ซึ่งโรสก็จะไปที่เชียงใหม่ไปที่อุดรแล้วก็หาดใหญ่เพื่อที่จะไปดูน้องๆตามต่างจังหวัดว่าเออใครมี potential บ้างแล้วก็ จะเอาเขามาเสนอให้กับให้คาคาวอีกทีนึงตอนนี้น่าน่าจะใหญ่ใหญ่ที่สุดเหมือนกันเพราะว่าคาคาวไม่ได้มีแค่ค่ายเพลงคาคาวเหมือนไปกว้านซื้อบริษัทหนังมีเว็บตูนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีศิลปินใช่มีศิลปินมีดาราในมือของเขาเยอะมากอยู่เหมือนกัน